นี้ใช้หัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับต่อสายแจ๊ดด้านหลังแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับเ,เสียบปลั๊กไฟเนี่ยสำหรับตัวหลอดไฟนะครับกับตัวหมุนนะครับนี่หลอดไฟของสว่างนะครับสวิตตัวนี้จะเป็นตัวหมุนนะครับมีตะขอให้สิบสองชิ้นนะครับทั้งหมด มีแผงสองแผงนะครับสวิตบนนะครับก็จะเป็นตัวบนกดแล้วบิดนะครับเหมือนเตาทั่วไปนะครับแช่ไว้ให้แก๊สติดนะครับแล้วค่อยปล่อยมือสวิตล่างก็คือแผงล่างนะครับเหมือนกันนะครับด้านล่างมีฐานรองน้ำม,มันนะครับ ความความแรงของแก๊สก็อยู่ที่เรานะครับให้เราปรับเอาจากลูกปิดเอานะครับเร่งหรือเบาเอาเองนะครับอยู่ตรงกลางอย่างนี้คือจะแรงสุดนะครับบิดลงก็เบาได้นะครับหรือบิดขึ้นก็เบานะครับแต่ถ้าเลยไปก็คือดับนะครับตัวแผงไม่ควรโดนน้ำหรือกระแทกนะครับพยายามเช็ดอย่างเดียวพอนะครับ วนก็จะมีมอตเตอร์ตัวหมุนอยู่นะครับจะฉีดน้ำเข้าไปนะครับ